โน่นมาแล้ว <laughs> ดูมันทำท่า <laughs> กูตื่นเต้นแทนมึงที่หายเลยว่ะ เย็ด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  ไหนวะเด้อไหนวะไหนวะ เย็ดเด้อ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if
ก็กราบสวัสดีครับวันนี้เจอกับผมนะครับแอดมิน321 Let's go นะฮะวันนี้ มีข่าวดีจะมาบอกนะฮะ เอ้ยวันนี้เพื่อนผม เจ้าแซมจำได้ไหมเจ้าแซมโมโตฟันน่ะขับ CBR 650อ่ะ วันนี้เขารับรถคันใหม่นะโอ้โห เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันซื้อรถอะไรมานะ เดี๋ยวผมจะไปยินดีกับเพื่อนหน่อยในที่สุดเพื่อนผมก็ กิเลส ครอบงำ <laughs> ในที่สุดเพื่อนผมก็โดนกิเลสครอบงำเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ วันนี้ไหนๆเพื่อนก็ซื้อรถมาใหม่แล้วนะฮะ เราก็จะเข้าไปหาแล้วก็ชวนไปซิ่งสักหน่อย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรถรุ่นอะไรไปครับไป <coughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดเพื่อนผมก็ซื้อรถใหม่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวไปรอดูนะรอดูนะ มันบ่นมาแล้วบ่นอีกบ่นแล้วบ่นอีกก็อยากได้ที่จริงเห็นมันบอกผมว่าที่จริงมันต้องไปรับรถพรุ่งนี้นะ แต่ทำไมถึงไปวันนี้ว่าสงสัยคงตื่นเต้นแบบ ตื่นเต้นมากๆอ่ะ ก็เลยแบบทนไม่ไหวแล้วก็เลยไปจัดเลยวันนี้เขาไปรุ่น <laughs> น้องมองไงน้องตัวเล็ก <coughs> เราขับตรงไปเรื่อยๆนะน้ำมันก็จะหมดอีกแล้ว ผมเติมทีละร้อยทีละร้อยในช่วงนี้น้ำมันมันแพงไม่อยากเติมเยอะ น้ำมันน่ากินชิบหายเลยอะ ตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปเรื่อยๆ ผมตื่นเต้นแทนเพื่อนเลยว่ะ <laughs> เพื่อนมันเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะพอมันมาถึงปุ๊บ มันก็บอกผมเลยแล้วว่าเอ้ยรถมาแล้วเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นแทนว่ะผมเข้าใจดีนะการที่เราจะได้รถคันใหม่อ่ะมันความรู้สึกมันเป็นยังไง <laughs> ตอนผมออกR6นะโอ้ยรถอย่าเพิ่งออกมานะพี่ โอเค ตอนผมออก R6 มานะโอ้โหผมตื่นเต้นมากอ่ะรู้แบบว่า คือ ก่อนที่เราจะออกไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราไปถึงก็เอารถกลับมาเลยนะ ก็คือเราต้องดูฤกษ์ ยามงามดีๆหน่อยให้ที่บ้านเขาดูให้นะว่าวันไหนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะฮะผมก็เอายังไงก็ได้ครับให้ที่บ้านสบายใจมากที่สุด ผมก็ตามไป ตามวันนั้นช่วงนั้นมันเป็นช่วงใกล้ๆตรุษจีนนะ แล้วคือนับเวลาถอยหลังอ่ะอีกอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยคือเราจ่ายตังค์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเข้าใจไหมครับคือถ้าจะไปรับตอนนั้นเลยก็ได้แต่เราต้องรอฤกษ์งามยามดี ก็รอแล้วแบบก็ตื่นเต้นว่าเมื่อไหร่จะได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยนับวันถอยหลังอ่ะ ผมนี่แบบว่าอยากจะเมา แล้วก็หลับไปสัก 4-5 วันแล้วค่อยตื่นมารับรถเลยอ่ะมันตื่นเต้นมากอ่ะเข้าใจความรู้สึกใช่ไหม <laughs> ผมว่าเพื่อนผมก็เหมือนกันที่จริงมันต้องไปรับรถพรุ่งนี้นะเนี่ย แต่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมถึงอยู่ๆรับมาวันนี้ แต่ก็เอาเถอะมาแล้วก็ไปชมสักหน่อย ผมยังไม่บอกนะว่ารถรุ่นอะไรแต่ปกคลิปมันก็ต้องบอกอยู่แล้วด้วยว่า เยันเค ไม่เป็นไร ใครที่ได้ดูอยู่ก็ไปลุ้นด้วยกัน <laughs> ผมก็ยังไม่รู้ว่า จะเป็นรุ่นอะไรกันแน่ แต่มันก็บอกเกินๆผมมาแล้วแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ยน้ำมันจะหมดอะรถ ตอนนี้20 กว่ากิโลแล้วนะ รถมันขับได้ประมาณ30หน่อยๆ30 กว่าอะไรอย่างเงี้ยแหละ ตื่นเต้นเว้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ววัยรุ่น โอ้ยเอ้ยกูจะเลย <laughs> ข้างหน้าซอยข้างหน้าเนี่ยครับ ไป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  ไปดูเพื่อนหน่อยไปดูเพื่อนหน่อย เฮ้ยคันนี้ปะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ตื่นเต้นสรุปเข้าไปมันไม่อยู่บ้านจบเลยกู เจ้าแซมเพื่อนเอ้ย มาหรือยังเอ่ยไปดูเพื่อนหน่อยไปดูเพื่อนหน่อย เฮ้ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะมันอยู่บ้านปะเนี่ยมันตื่นเต้นที่หายเลยเหมือนกูซื้อรถคันใหม่อ่ะทั้งที่เราก็ไม่ได้ซื้อไปนะ ตื่นเต้นว่ะ ไหนวะว่าอ๋อยังไม่ถึง อยู่ข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก โน่นโน่นมาแล้ว <laughs> ดูมันทำท่า <laughs> กูตื่นเต้นแทนมึงที่หายเลยว่ะ เย็ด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  ไหนวะไหนวะไหนวะ เย็ด มาแล้ว เยโดมาแล้ว แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยหล่อจังอ่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ย R6 นะฮะ R6 R6 อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ บอกความรู้สึกหน่อยคนรับรถวันนี้เป็นไงบ้าง
ไอ้เหี้ยนอนไม่หลับเลยสัตว์
ไม่แล้วกูสงสัยมึงบอกกูว่ามึงจะไปรับพรุ่งนี้ทำไมไปวันนี้วะ
อ๋อพรุ่งนี้เลิกมันไม่ดีวันนี้
อ๋อ
มีของจริงๆแล้วก็เลยรับวันนี้แม่งเลย
เลิกไม่ดีหรือรีบกันแน่
ตอนแรกอาจจะไป
วันเกิด
ใช่
อ๋อ
ครูวันครู
เขา
อ๋อ งามแท้
เอาว่ากูขายต่อ
เย้แล้วมีของมาอวดว่ะ
ไม่ค่อยชอบอ่ะ
อันเนี้ยนะ ขอได้ป่ะไม่ชอบ
ไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ยกูชอบกล้ามแบบนี้มากกว่า
หล่อจ้า
อันนี้ไม่ได้เติมน้ำมันเลยเหี้ยลูกรักกู
พี่เจิมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมR6 R6
ไม่มีเหี้ยอะไรมีแต่ท่อ
อ้าวไม่มีอัพดาวเหรอ
มีอัพดาวโคตรมันเลยเหี้ย
เหรอ
แต่แม่งแรงไอ้เหี้ย แม่งแฟดมาแม่งไอ้เหี้ยแม่ง
<laughs> เหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งฟรี
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
หมดเลย
อืมไหนฟังเสียงท่อหน่อยดิฟังเสียงท่อหน่อยดิ
รถร้อนอยู่
มันคือฉัน ไม่มีอะไร
เย้เสียงนุ่มดีว่ะ ไหน pit lane มันอยู่ไหนวะเออเรากด pit lane ดิ
ร้อนอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่กดไม่ได้
เออใช่มันต้องรอรอบเบาก่อนเออ
ขับไปตึ๊ดๆๆๆเลยอ่ะ
เย้ดอ เออมีลายที่เฟี้ยวว่ะ
ล้อ
อะไรนะครับ
แม่กูบอกว่าไฟพังนี่ทำไมไฟข้างนี้ไม่ติด
อ๋อมันเป็นปกติไป
แม่กูบอกเนี่ย
ของผมก็เป็นเหมือนกัน
ไฟไม่ติดข้างนึงอ่ะ
<laughs> โอเคครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ผมตื่นเต้นแทนเพื่อนมาก เฮ้ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปแซดกันข้างนอก ฝากไว้คลิปนี้จบเท่านี้นะ
ฝาก321 Let's go ด้วยนะ
โมโตฟันนะ
ไปนะครับโอเค see you บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ